สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งกับผมโอ๊คในเกม Red Alert 3 Uprising ในคลิปที่ 34 ในโหมด Challenge นะครับผม ในครั้งนี้ ยังไม่ใช่นะครับผมก็ในครั้งนี้ตามที่ผมบอกเมื่อครั้งที่แล้วเนาะผมจะมาปลดล็อก สิ่งที่เป็นของโซเวียตก่อนนะครับก็คือในคลังแสงของโซเวียตเนี่ยรู้สึกจะเหลือเยอะที่สุดหรือเปล่าวะ อันนี้เหลือ1 2 3 1 2 3 4 5 6อันนี้เหลือ1 2 3 4มันก็เท่ากันนี่หว่า พันธมิตรเหลือ1 2 3 4 5โอเคเดี๋ยวพันธมิตรเบรกไว้ก่อน ขอเก็บ Empire กับ เดี๋ยวนะ ตกลง Empire ตอนนี้เริ่มเหลือเยอะแล้วเหรอ อ๋อเดี๋ยวมันมีนางนินาตาอยู่นี่หว่า ยังไม่ได้ปลดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับปล่อยไปก่อนโอเคนะครั้งนี้ผมจะมาปลดล็อก unit ของโซเวียตก่อนนะครับตามที่ผมได้บอกไว้ โอเคนะครั้งนี้ผมจะมาปลดล็อก Reaper นะครับอันนี้ถือเป็น ยานพาหนะที่แบบว่า ยิงแม่งได้มั่วมาก สวัสดี Vera นะครับผม8นาที45วิ ตัวต่อตัวดวลกัน1ต่อ1โอเคเดี๋ยวเรามาเตรียมพร้อมลุยกันเลยเนาะ
Building.
It's just you and me this time, so don't worry. When you lose, I won't tell anyone.
Construction complete. New construction options.
เล่นโซเวียตนี่คือ ส่วนใหญ่ผมจะใช้แผนเดิมตลอดนะก็ คือมัน
Cash bounty ready.
ต้องบุกด้วยความเร็วสูง
Enemy base detected.
แล้ว unit ที่มีความเร็วสูงของผม ก็มีอยู่ไม่กี่อย่างจริงๆนะ ก็คือมีอย่างเดียวคือใช้แม่งได้แทบทุกด่าน ถือว่าค่อนข้างจะ
Construction complete. New construction options.
คุ้มเลยทีเดียวคุ้มค่าเลย sickle บวก กับมอเตอร์ไซค์
Enemy units detected.
สองอย่างนี้จะเป็น combo ที่แบบคู่กันที่แจ่มมากในการบุกช่วงแรกนะครับผม ไฟฟ้าไม่น่าพอนะ
Construction complete. New construction options.
เอ้า
On hold.
แล้วผมจะไปกด cancel ทำแมวเลยวะเนี่ย
Cancelled. Building.
กดผิดไง ปกติไปเล่นพันธมิตรจนชินมากไปหน่อย แบบเห็นไอ้นี่อยู่ก็ cancel ทิ้งเลย
Construction complete.
cancel ทิ้งซะงั้น
New construction options.
ไม่รู้ตอนนั้นคิดอะไรอยู่โอเค
Building.
คนจะเริ่มมาก่อนเนาะตอนนี้เราต้องเตรียมพร้อมในการบุกให้ดี
Construction complete. Building.
sickle 2พอ อันนี้มาดักรอไว้เลยเหมือนเดิม sickle เบอร์ 1 มอไซค์เบอร์ 2
It's your call. Cruising.
เฮ้ยมันมาทางนั้นว่ะ
Enemy engineer detected.
มันมาทางนี้ว่ะ
Hit and run.
เฮ้ยไม่ใช่สีมาสองข้างเดี๋ยวนะ
Select target.
ขอเก็บตังค์กับ engineer หน่อย
A unit is under attack.
Listen to her purr.
มันได้เยอะมันได้เยอะ
Construction complete.
มันได้เยอะ
Building.
Need a little hit and run?
ไป
A collector is under attack.
เดี๋ยวเก็บฝั่งนี้หน่อยดิ
Let's get rolling.
Insufficient funds.
โอเคเปลี่ยนเป็นโหมด
Couple of these might shut them up.
ปืนใหญ่ ยิงโป๊ะขึ้นไป ปาใส่มันปาระเบิดขวดใส่มัน นี่แหละของแรงบอกแล้ว อันนี้ตอดลงแร่ไปก่อนนะ
Enemy engineer detected.
ผมกะจะ ไม่ให้มันได้มีตังเลยอ่ะ เปลี่ยนโหมดซะแล้วลุย ลุยได้เลย ค่อยๆตอดเข้าไป ต้องรีบทำลาย ให้เร็วที่สุดอ่ะ มาทำไมมาทำไมมาทำไม นอนดิ้นไปซะอุ้ยมาแล้วเหรอ
A unit is under attack.
อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  โอ้ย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 หลบหลบหน่อยโอ้โหตายแล้ว แม่ง โดดเหยียบหัวอีกแล้วหลบหน่อยสิเคิลหลบหน่อย เป็นไง โอเค เป็นโมซะเอามีอีกเหรอ โอ้ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว จะสู้ไหวไหมเนี่ยโอ้โห เอาวันแรกกันระเบิดว่าเอามาดิมา
Enemy engineer detected.
ยิงขึ้นไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บึ้ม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 เอาเลยไปแล้วหนึ่งลง เราเริ่มจะได้เปรียบอยู่เล็กๆแล้วตอนนี้ โอเคไปสู้มันอุ้ยตายแล้ว เปลี่ยนโหมดหน่อย เปลี่ยนโหมดเปลี่ยน โหมด
A unit is under attack.
โอ้โอ
A unit is infected.
เกลียดมันจังเลยเอาปลาใส่พวกเดียวกันเองไปก่อน ก็ต้องยอมวะ ยิง
Building. On hold. Cancelled.
โอ้ฝั่งนู้นก็มีซิเคิลเหรอวะ
Building.
เอายิงไปก่อน
Enemy engineer detected.
ไปหนี บึ้มบึ้ม บึ้มโอเคมันต้องขายบ้างแหละ
Enemy base detected. A unit is infected.
อ่ะมึงอยากแดกอะไรมึงเอาให้เต็มที่ ไม่สนใจแล้วไปแล้วไม่ยุ่งด้วยหรอก
Cash bounty ready. Unit lost.
โอ้โห
Select target.
เดี๋ยวนะ
A collector is under attack.
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน นะ
We've lost a collector.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะปลาใส่มอน มันมีตัวไหนที่มันยังเป็นไอ้นี่อยู่วะ มันมีบางตัวที่มันยังเป็นไอ้นี่อยู่ระเบิดขวดอะ ตัวนี้ใช่ไหม ตัวไหนวะกี่ตัววะ โอเค3ตัวหน้านี่ถอยมา ลุยเลย ลุยไซมอน บึ้มบึ้มบึ้ม ลงบึ้มบึ้มบึ้มใส่มันบึ้มบึ้มบึ้ม แค่นี้ก็รีบลอยเอาไปต่อ เราต้องไปต่อ มาช่วยกันหน่อย เวลาเรามีไม่เยอะนะด่านนี้ โอ้8 นาที4 นาทีแล้ว
Insufficient funds.
เรามีเวลาแค่8 นาที
A unit is under attack.
แป๊บๆเดียวผ่านไปครึ่งแล้วเห็นป่ะ เราต้องรีบเราต้องรีบ โอเค หมดแล้วเนาะบึ้ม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  อย่ามานะแมงมุมโอเคดีมาก เดี๋ยวนะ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 ปึ๊บโอเคเปลี่ยนเป็นโหมด
Insufficient funds.
ปืนใหญ่ ปะลุย ปึ๊บ หายไหมหายไปแล้ว ไม่น่ามีเหลือแล้วแหละผมว่านะ หมดแล้วแหละหมดแล้วนะ อ้าวเฮ้ยเฮ้ยยังไม่หมดเว้ยเฮ้ย ยังไม่หมดเว้ยมันไปตั้งฐานตรงนู้นแล้วอ่ะ อย่าให้มันหนีได้นะเว้ย
Insufficient funds.
อย่าให้มันหนี เดี๋ยวนะมันจะไปทางไหนวะจะไปทางไหน มายิงดักหน้าก่อนเลย ยิงดักหน้ามัน ไม่น่าจะทันว่ะ วิ่งไม่น่าทันมันอ่ะ เนี่ยใช้ระเบิดขวดปาใส่มันแล้วก็ปุ๊บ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 โอเค อ่ะกลับมาเป็นโหมดปืนใหญ่เหมือนเดิม มันไม่ยอมเปลี่ยนโหมดว่ะ ทำไม ช่วยกันทำมาหากินหน่อย ปุ๊บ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 น่าจะจบแล้วตรง นี้
A unit is under attack.
ไปแล้วเหลือตรงนี้ โรงไฟฟ้า โรงเดียวใช่ไหมเนี่ย
Cash bounty ready.
เหลือโรงเดียวโอเคยิง
Terror drone supplies upgrade authorized.
ปิดฉากซะพี่น้อง
You are victorious.
จบ
So you won. What do you want? A medal?
โอเคเราได้ Reaper มาเป็นของเราแล้วเรียบร้อยนะครับโอเค ปลดล็อก unit ของโซเวียตได้เพิ่มอีกตัวนึงแล้วเนาะ โอเคด่านนี้ส่วนตัวก็คิดว่าไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่ ในด่านเล็กๆเนี่ยมันจะมีอะไรต่อไหมแต่ผมคิดว่าไม่น่ามีแล้วแหละ น่าจะตันละ ตรงนี้น่าจะตันละ โอเคปลดล็อก unit เพิ่มอีกหนึ่งตัวเคลียร์ under par time นะครับผมไม่น่ามีต่อโอเคตามที่คาดนะครับผม โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้าในคลิปที่35นะครับจะปลดล็อกอะไรต่อนี้ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ โอเคสำหรับในครั้งนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย